เขมรร้องระงมเลยค่ะ ปิดด่านช่องสะงำทำชาวบ้านไร้ของกิน ขณะที่ไทยยิ้มหวานไม่กระทบแม้ขนหน้าแข้งค่ะ เหตุการณ์ในวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต้องบอกว่ายังคงตรึงเครียดอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ หลังจากเกิดเหตุที่ไทยสั่งปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อความปลอดภัยของประชาชน จากกรณีที่นักท่องเที่ยวกัมพูชาจำนวนกว่า สามสิบ คนนะคะได้มีการเดินเท้ามาบริเวณปราสาทตาควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และก็มีการบันทึกวิดีโอร้องเพลงในพื้นที่อ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ ทำให้ทหารฝ่ายไทยค่ะก็ต้องเข้าไปดำเนินมาตรการเชิงป้องกันอย่างเร่งด่วน ซึ่งผลที่ตามมาค่ะก็คือทำให้ทางฝั่งกัมพูชาไม่พอใจ รัฐบาลกัมพูชานะคะโดยจังหวัดอุดรมีชัยได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการถึงฝ่ายไทย แจ้งว่าจะมีการปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องจุบโกกีตรงข้ามกับช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์และจุดผ่านแดนถาวรจุกโกกีตำบลตรอเปียงไพรอำเภออันรองแวงจังหวัดอุดรมีชัย ตรงข้ามกับช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยคำสั่งนี้ค่ะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่านายด่านนะคะเตือนชัดเลยค่ะว่าทางเราเนี่ยไม่เจ็บแต่ฝั่งกัมพูชาเจ็บหนักแน่ โดยนายประเสริฐดีจงเจริญนะคะนายด่านศุลกากรช่องสะงำได้เปิดเผยค่ะว่าแม้ว่าฝั่งไทยยังไม่ได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนแปลงอย่างเป็นทางการจากจังหวัดหรือว่ากองทัพ แต่ได้มีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่เอาไว้เต็มที่แล้วค่ะ ซึ่งเขาระบุนะคะว่าหากว่ามีการปิดด่านถาวรช่องสะงำจริง กัมพูชาจะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนเพราะว่าประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่ก็พึ่งพาสินค้าไทยในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ยา น้ำมัน เสื้อผ้า หรือว่าของใช้ทั่วไปคุณผู้ชม ซึ่งหากว่าถูกปิดด่านนะคะ ราคาสินค้าก็จะพุ่งทะยานขึ้นสูง และก็เกิดภาวะขาดแคลนทันที ซึ่งนายประสิทธิ์ยังได้กล่าวค่ะว่าฝั่งไทยเสียแค่รายได้จากการค้าชายแดน แต่ว่าฝั่งกัมพูชาจะกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมและชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างแท้จริงเลยค่ะ ซึ่งถ้าหากดูจากข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ชัดอยู่แล้วค่ะว่ากัมพูชาพึ่งพาไทยสูงขนาดไหน โดยดูได้จากข้อมูลของกรมศุลกากรและสัมปทานมิตกัมพูชา ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชานำเข้าสินค้าจากไทยมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งในช่วงเวลา ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้ ได้เพิ่มขึ้นมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วและสินค้าหลักๆเนี่ยที่กัมพูชานำเข้าจากไทยมากที่สุดเลยก็คืออัญมณีและเครื่องประดับค่ะมูลค่ากว่า ห้า หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ต่อมาค่ะเป็นน้ำมันสำเร็จรูปกว่า สองหมื่นสิบเอ็ด ล้านบาท ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายค่ะ มูลค่ากว่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และต่อมาเป็นเครื่องดื่มค่ะ มูลค่ากว่า หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ต่อมาเป็นเคมีภัณฑ์มูลค่ากว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้า ล้านบาท ต่อมาเป็นรถยนต์และชิ้นส่วน มูลค่ากว่า สามพันหกร้อยสี่ ล้านบาท และยังมีเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณนะคะ มูลค่ากว่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท รถจักรยานยนต์และอะไหล่กว่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท อาหารสำเร็จรูปค่ะ มูลค่ากว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท เครื่องจักรกลและส่วนประกอบกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท โอ้โห คุณผู้ชมพูดกันไม่จบไม่สิ้นค่ะ ซึ่งสินค้าเนี่ยกลุ่มนี้ล้วนจำเป็นต่อชีวิตของชาวกัมพูชาอย่างยิ่งทั้งนั้น และส่วนใหญ่ก็มาจากชายแดนฝั่งไทยโดยตรง โดยเฉพาะช่องด่านสะงำและช่องจอม ซึ่งในส่วนของด่านสะงำฝั่งไทยก็ยังคงเปิดเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา แปดโมงถึง สามโมงเย็นค่ะ โดยก็อนุญาตให้เข้าออกด้วยพาสปอร์ตและ boarding pass พร้อมมีการห้ามส่งออกสินค้ายุทธภัณฑ์และสินค้าที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างค่ะ อย่างเช่นปูนซีเมนต์ แม้ว่าจะเป็นของชอบของเขมรแต่ก็ไม่สามารถนำข้ามไปได้ สรุปก็คือตอนนี้นะคะ แม้ว่าด่านชายแดนจะเป็นเพียงช่องการค้า แต่ว่าในชีวิตจริงค่ะ ต้องบอกว่ามันคือเส้นเลือดหลักเลยแหละของประชาชนทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชา ซึ่งต้องพึ่งพาไทยแทบทุกด้านในชีวิตประจำวัน ทำอะไรกันเองไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งการปิดด่านในครั้งนี้นะคะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองหรือว่าความมั่นคงเท่านั้น แต่ว่ามันคือวิกฤตปากท้องที่กำลังคืบคลานเข้าสู่ชาวกัมพูชาทุกครัวเรือนแล้วค่ะ